มีอยู่คู่เดียวแหละ
เจ๊เมย์ไม่ไปขับบ้างเหรอ เจ๊จินด้วย
แค่จะนิดลงก็ถอยทับแล้วจ้ะ
<laughs> โอ้ เจ๊จะแข่งกับใครเนี่ย
เอาอย่างนี้ยก เอาหนูนิดกับนายกหัวดงและนายกนาคเลย
โอ้มีผู้หญิงนะครับผม
ครับ
ไอ
เอาพี่เล็ก
โอ้จะเจอกับ
เชิญนายกเลยครับนายกหัวดงครับ
คนนี้ใครพี่เอ
หนูนิด
แกชื่ออะไรคนนี้พี่เอ
โอเคนายกหัวดงนี่เป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ว่านายกผู้ชายนะเห็นแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะเอานายกมาลงเนี่ยนายกผู้ชายป่ะ
พี่เอ นี่นะครับผม โอ้ยลื่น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 
ไปแล้วเหรอครับ
ไอ
เรา
อ๋อเจอกับเจนิดนะครับผม
แข่งเกียร์เดียวเหรอ มันจะพังนะเลย เอาหนูนิด เอาลองเอาเขาบอกว่านายกลองไปรอบแล้ว
หนูนิดนะครับคนดังใน TikTok นะครับ
นายกโอ นายกโอบอกว่าถ้านายกเราลองแล้วไม่เป็นไร
ดังมากนะก็ ในวงการ สายย่ำนานะครับก็
เอามีพี่เลี้ยงนั่งคุมมาคนหนึ่งสามารถมีพี่เลี้ยงได้ครับ
รู้จักกันดีนะครับ
นั่งท้ายไปแค่สองอย่างเดียวครับแต่อย่าจับนะครับ ถ้าจับนำลูกหน้าคนสุพรรณบุรี
สาวๆก็เยอะมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่อีกเฮ้ย นี่นะครับโอ้ เสื้อแดงนะครับ
มีคนคุมท้ายได้นะครับแต่ของมาแล้วขับไม่ได้จับแทนหัว ส่วนนายกมีบริการอย่าเข้าไปใกล้นะครับพกปืนนะครับผมก็บอก
คู่แข่งเจนิดอาจจะต้องมีผู้ชายไปด้วยนะเพราะว่าขับ
นักสมองด้วย
ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะเพราะว่าเจนิดแกรับจ้างย่ำนานะครับก็เลย
ใครชนะ คือแชมป์ แข่งมาเยอะใครชนะโอเคได้
ไปคนเดียวได้สบายๆนะครับ
แชมป์ประเทศไทยนะ ทีเดียวไม่มีที่ไหนทำหรอกตั้งแต่ภาครถมานะมาเลย นายกนาถน้ำเงิน หนูนิดแดงมาเลย
มาแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับเรามาดูในการแข่งขันในขณะนี้เป็นการแข่งขันเป็นการแข่งขันเป็นการแข่งขันสุภาพสตรีเป็นการแข่งขันสุภาพสตรีเอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมดูที่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปเอาแล้วครับนายกไล่ตามแล้วครับไม่ธรรมดานะหนูนิดสายป่าว่าจะไหนได้จะเล่นยังสักอยากขับติดนี่ว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยไหลเว้ยแสดงว่าหน้าก็สวยด้วยหน้าก็สวยตัวก็เก่งตัวเล็กนิดเดียวนายก
โอ้ยอย่าได้เจนิดกินขาดเลยนะครับ อัดหนึ่งอัดสองนะครับ
เอาเลย
โอ้ห่างเยอะเลยนะครับ
พี่น้องนะชุมชนมาที่สมาชิกโตนิดปลาย ป่าว่าไม่ธรรมดาถูกก็เดียวลาก็เดียวเราจะมีได้ว่านายก ยังขับดีไม่ทันไม่ทันไปนู่นแล้ว
เจนิดแรงมากนะครับ <laughs> น็อกรอบหรือเปล่า โอ้ฝั่งเราติดลมอยู่เลยนะครับ โอ้โหดูฝั่งนี้นะครับอัดสองมาลุยลมด้วยนะครับผม เอ้ย ใส่แมสด้วยนะครับ <laughs> มาดูเจนิดถึงไหนแล้ว แบบนี้เข้าเส้นชัยไปแน่นอนนะครับ <laughs>
วันนี้ท่านมาไม่มามือเปล่าไม่มามือเปล่าครับมาโชว์ความแข็งแกร่งและความแรงมาโชว์ในการแข่งขันกับโชว์
เข้าเส้นชัยไปแล้วได้รางวัลไปเลยนะครับได้ที่หนึ่งไปเลยนะครับใน <laughs> เอ้ยถังนี้ยังไม่เข้าเส้นชัยนะครับท่านผู้ชม
นายกโอ้บอกว่าถ้าอย่างนี้ขอเปลี่ยนเอานายก ขับคันนี้ใช่ไหม คนที่ขับคันโน้นแล้วใช้สองคนแบบนั้นเอาได้ มีเวลาได้นะ
อ๋อลุยลมนะครับควันไหลนะครับ
จอดตรงนี้เอามาพัก จะได้รู้ว่าอ๋อขับ
อ๋อมาแล้วไหวหรือเปล่า เอ้ย เจนิดหมดสวยเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ย หลังหน้านะครับ <laughs>
สวยอย่างเดียวไม่รู้เราอาจจะไม่เก่งใครมาแล้วเก่งบริหาร เก่งคนละอย่างกันเอาละเดี๋ยวดูสะเก็ดข่าวครับออกแน่นอน
มีคนขอถ่ายรูปเต็มเลยนะครับ <laughs> ใน คนดังนะมีแต่คนอยากถ่ายรูปด้วยนะครับ เอ้ยเสียบี <laughs> เอ้ยเจเด็ดนะครับผม
สรุปแล้วเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่า
ไม่น่าล้างหน้าเลยอ่ะ
เทคโนโลยีทันสมัย เราอาจจะดูกล้องตัวนึงว่าตรงไหนนี้ดูกล้องตัวนึงตรงไหนนั้น ผู้ต่อสู้แข่งขันกันมาเขายืนยันว่าผู้ชนะมีหลักฐานให้เลยครับ มีหลักฐานยืนยัน ง่ายของไอ้เนี่ยนะครับเพราะบางทีบางครั้งบางทีบางเรื่องเนี่ยนิดเดียวมันเป็นในส่วนของกล้องมันมีเหตุวิสัยถ้าเป็นธรรมชาติอาจจะมีการย้อนแสงบ้างอะไรบ้างนะครับผิดพลาดยังไงขอเวลาไปแต่ตกลงเรียบร้อยอ่ะ
โอ้ สุดยอดครับผม
ครับจับฉลากรอบสองเอาเลยเว้ยผ่านมาแล้วผม
ผู้พิเศษ
อ้าวฉลากรอบสองครับรุ่นโอเพ่นครับผลการแข่งขัน
เดี๋ยวดูคู่มันๆสักครู่นะครับ
นะครับระหว่างสุพรรณบุรีสาว